สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูบ่อปลาทองนะครับ ทั้งหมด ห้าบ่อนะครับ มีลูกปลาทองอยู่ประมาณ พันหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูจากบ่อแรกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้ดีกว่า นะครับ บ่อ บ่อแรกนี่จะเป็นลูกปลาที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยพันกว่าตัวเนี่ยคือคอกเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราคัดแยกไซส์นะครับ ไอ้ตัวนี้คือตัวที่เล็กที่สุดนะครับ เราก็เลยแยกออกมา ไม่งั้นถ้าเกิดมันอยู่รวมกับตัวโตๆเนี่ย มันก็จะ กินไม่ทันตัวโตนะครับ มันก็ยิ่งไม่โตเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาหารที่ให้ตอนนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับ ให้กินแค่วันละมื้อนะครับ ช่วงที่อากาศอุ่นๆหน่อยก็คือช่วงบ่ายสามนะครับ ปกติจะกินวันละสามสี่มื้อนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ก็เลยลดเหลือ บ่ายสามมื้อเดียวนะครับ ให้กินเป็นไข่ตุ๋นแทนอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็บ่อ นี้บ่อที่สี่ บ่อที่สี่นี้ก็จะโอเคแล้ว สีสันเริ่มออกแล้ว จริงๆปลาทองชุดนี้เราเพาะเลี้ยงไว้ที่หน้าร้านครับ แล้ว คือหน้าร้านเนี่ยมันเป็นระบบปิดแล้วมันไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับ มันทำให้ปลาเนี่ยสีไม่ลอกนะครับ พอมาไว้ที่บ่อที่ฟาร์มเนี่ยสีมันเริ่มลอกแล้ว แล้วก็บ่อนี้บ่อนี้จะเป็นบ่อที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ บ่อที่ห้า เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ บ่อที่ห้าที่ใหญ่สุด แต่เรายังไม่ได้คัดแยกเกรดนะครับ เราแค่แยกไซส์เฉยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะคัดเพื่อเอาบ่อที่สี่กับบ่อที่ห้าเนี่ย กลับไปใส่ตู้ที่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวจะเลือกตัวที่สี่สวยๆไป ส่วนตัวที่ไม่ลอกเนี่ย ถ้าเกิดรูปร่างมันลักษณะมันดีเนี่ย เราก็จะเอากลับไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ร้านมันก็ลอกได้สิเพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันโดนแสงแดดพวกนี้มันจะลอกเร็วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะคัดปลาที่ลักษณะดีๆเนี่ยกลับไปไว้ ที่หน้าร้านนะครับ บ่อห้ากับบ่อสี่ บ่อหนึ่งสองสามเนี่ยเราไว้ที่นี่ก่อนเพราะตัวยังเล็กอยู่นะครับ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ที่เราใช้เพาะเนี่ยมันก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เกรดธรรมดาธรรมดานะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ลูกปลาที่สวยนะครับ แต่เราคาดหวังว่าจะได้ลูกปลาที่มีลักษณะดีนะครับ เอาไว้เลี้ยงเล่นๆเพลินๆใส่ตู้ติดประดับไว้ที่หน้าร้านนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ คิดไม่ได้คิดที่จะขายเป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะว่าปกติ KKB Class Room เนี่ย ถ้าจะขายปลาทองเนี่ยก็คือต้องเป็นปลาทองที่แบบ เกรดดีๆเลยอะระดับเกรด เอ เลยอะอันนี้มันเป็นแบบเกรดเลี้ยงเล่นๆนะครับ เอาเลี้ยงไว้ให้ ลูกค้านั่งดูเพลินๆที่ร้านนะครับ เวลามารอปลานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคัดปลากันนะครับ ปลาที่เราจะคัดไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะคัดปลาตัวที่ หางมันแตกนะครับ เป็นแฉกแยกออกจากกันนะครับ อย่างน้อยๆไม่ไม่หางแตกสามก็คือหางแตกสี่นะครับ ส่วนมากอ่ะมันจะแตกสามตรงกลางมันจะ ไม่ค่อยแตกเป็นแฉกออกมานะครับ อ่ะแต่ตัวนี้มันมันมีตรงตรงกลางเนี่ยแตกแฉกออกมาด้วยนะครับ มันอาจจะดูยากสักนิดนึงนะครับ มันมันจะแบ่งเห็นไหมครับ ซ้ายขวาเนี่ย เป็นเป็นแฉกของมันครับหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้มันแตกสี่เพราะว่าแกนแกนหางตรงกลางเนี่ยมันมันแฉกแยกออกไปนะครับ โดยปกติส่วนมากที่เจอนะครับ มันจะเป็นแค่แตกสามนะก็คือตรงกลางมันจะแบบกบชิดติดกันครับ ตัวนี้รูปร่างลักษณะดีนะครับ ไม่พูดถึงเรื่องสีนะครับ รูปร่างลักษณะดีก็คือแตกแตกแฉกแต่แต่แต่แตกต่างตรงที่ว่ามันไม่อ้วนสั้นนะครับปลาทองถ้าจะให้ดีมันต้องอ้วนอ้วนสั้นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นปลาที่ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่หางเดี่ยวหางปลาทูนะครับ หรือว่าหางลีบนะครับ แล้วก็คัดแยกออกไปครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าเทคนิคง่ายๆในการดูปลาคือถ้าปลาสวยหรือไม่สวยเนี่ยปลาเนี่ยมันจะฟ้องตัวมันเองเลยนะครับ ถ้ามันอยู่กับตัวสวยๆเนี่ยตัวนั้นจะก็จะดูด้อยลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ แต่หางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ แตกบานมากเห็นไหมครับ หางมันจะออกห่อๆหน่อย ก็เหมือนว่ามันมันไม่เป็นกระโปรงนะครับ มันจะไม่บานมากนะ แต่รูปร่างมันดีนะครับ ดีกว่าไอ้สองตัวสีส้มๆเมื่อกี้ เดี๋ยวผมตักไอ้ตัวเก่ากลับมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าหางหางหางมันจะบานหางมันจะบานกว่าตัวสีเทาๆเมื่อกี้นะเห็นไหมครับ หางมันจะบานสวยแต่รูปร่างไม่สวยนะครับไอ้แต่ตัวเมื่อกี้หางไม่สวยแต่รูปร่างอ้วนสั้นสวยนะครับ ในพันกว่าตัวเนี่ยจะได้ปลาที่มีลักษณะดีๆนะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างน้อยนะครับปลาทองเขาเรียกว่าเป็นปลาเปอร์เซ็นต์นะครับ นับเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่าว่าคอกหนึ่งจะมีสวยกี่ตัวนะครับ อันนี้อันนี้นี่หางแตกสวยนะครับแฉกกลางสวยด้วยนะครับ ลึกด้วยเห็นไหมครับ ก็รอลอกสีนะครับตรงนี้ลอกสีทุกตัวนะครับ ส่วนมากจะลอกทุกตัวนะครับ แต่จะลอกช้าลอกเร็วนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็สีก็เริ่มลอกแล้วนะครับเห็นไหมครับ สีดำเริ่มถอดออกนะครับ เปิดสีส้มด้านข้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บ แยกไว้ เนี่ยส่วนส่วนส่วนตัวนี้ก็คือหางห่อห่อมากเลย แล้วก็ไม่ไม่บานนะครับ แล้วก็ไม่ไม่แฉกด้วยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เรายังไม่เอานะครับ เนื่องจากหน้าร้านเราพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เราจะต้องเลือกปลาที่ สวยๆจริงๆไปใส่ตู้นะครับ นี้ก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยดูอย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าปลาปลาจะสวยไม่สวยเดี๋ยวดูดูรู้เลยนะครับ เห็นเห็นหางไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่บานนะครับ แล้วมันก็ไม่แฉกแล้วมันก็ห่อๆนะครับ ถึงแม้ว่าสีมันจะลอกออกมาแล้วเนี่ย แต่เราก็จะไม่เอานะครับ เพราะว่ามันไม่สวย เห็นไหมครับอ่ะให้ดูว่ายน้ำแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นหางมันไหมครับ มันห่อๆรีบๆเนี่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ปลาที่ใช้ไม่ได้เอาไปไหนนะผมก็เลี้ยงไว้ในนี้แหละครับบางทีก็แจกเด็กๆที่อยากได้ลองไปเลี้ยงเล่นๆดูนะครับ ถ้าเลี้ยงปลาถูกได้ปลาแพงก็เลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ แต่ปลาจะถูกจะแพงเนี่ยวิธีการเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าปลาแพงจะต้องมีวิธีการเลี้ยงที่พิเศษกว่า สำหรับคนที่เลี้ยงปลาแพงแล้วใช้วิธีเลี้ยงที่พิเศษกว่านั้นก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นจิตวิทยานะครับ ก็คือ เราซื้อมาแพงนะครับ เราก็ต้องดูแลมันดีหน่อยให้มันคุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับ แต่จริงๆปลาถูกปลาแพงวิธีเลี้ยงเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นปลาแบบเดียวกันนะครับ แค่แตกต่างตรงที่ว่าสายพันธุ์ความสวยมัน แค่นั้นเองโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วสีดีด้วยโอ้ตัวนี้สุดยอดเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นการคัดแยกในระดับหนึ่งนะครับ ระดับแรกเรียกง่ายๆว่าเป็นระดับระดับแรกระดับที่สองอ่ะก็คือระดับแรกเราอาจจะคัดปลาเหยื่อปลาพิการทิ้งไปนะครับ อันนี้คือการคัดรอบที่สองนะครับ ส่วนการคัดรอบหลังๆเนี่ยเราจะต้องไป เลี้ยงในตู้นะครับ เพื่อให้ให้เห็นทางด้าน side view ของมันนะครับ ให้ให้เห็นโครงสร้างโค้งบนกับโค้งล่างเนี่ยว่ามันรับกันสวยขนาดไหนแต่เนี่ยแต่ดูด้วยพื้นฐานเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ยังไงก็สวยอะดูด้วยสายตาเนี่ยดูอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถ้าปลาสวยไม่สวยนะปลามันจะฟ้องเราเองนะเห็นไหม อ้วนสั้นป้อมข้อหางสั้นนะครับ หางแตก แฉกสี่นะครับ กระโปรงบานนะครับ ประมาณนี้นะครับหางเป็นกระโปรงบานๆนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าไปดูในตู้ side view นี่ผมว่าสวยเลย แล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดในทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องเก็บไว้ อาจจะไม่สวยระดับเกรดประกวดแต่ผมว่ามันเป็นปลาที่โตเร็วนะครับ สามารถเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ใน ชุดซีรีส์ต่อๆไปได้นะครับ อันนี้ก็หางห่อๆหน่อยนะครับ อ่าในนี้ก็จะมีแบบ สีไม่ลอกแต่ ลักษณะดีๆหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็ตัวใหญ่เห็นไหมครับ อ้วนสั้นนะครับ ข้อหางสั้นนะครับ เราเก็บไป ปลาทองที่ข้อหางมันยาวๆแบบโดดๆเนี่ยมันจะเป็นปลาที่ทรงไม่สวยนะครับ ต้องเลือกที่มันสั้นๆป้อมๆนะอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ รอไปลุ้นให้มันลอกสีเอานะครับ เดี๋ยวผมก็จะคัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมารวบรวมให้ดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ปลาแค่ประมาณนี้นะครับ ไอ้สองบ่อเนี่ยบ่อสี่บ่อห้าเนี่ยมันมีปลาเฉลี่ยแล้วรวมกันเนี่ยประมาณสัก ไอ้บ่อบ่อห้าเนี่ยตัวมันโตมันจะน้อยที่สุดประมาณสักสี่สิบห้าสิบตัว ส่วนบ่อเนี่ยมีประมาณเกือบ สองร้อยตัวนะครับ แต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคัดปลาได้แค่ประมาณหลัก หลักสิบตัวแค่นั้นแหละครับ ไม่เกินไม่เกินสามสิบตัวนะครับ ก็จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ อย่างอย่างเงี้ยอย่างนี้คือหางหางเดียวนะครับ หรือที่คนในวงการปลาทองเรียกว่าหางปลาทูนะครับ แบบนี้คือลักษณะแบบนี้คือใช้ไม่ได้นะ นะครับ ก็จะได้ปลาประมาณนี้นะครับ ที่เราคัดไว้นะครับ ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันย้อนแสงอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก ไม่น่าเกินสามสิบนะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาชุดนี้ไปปล่อยไว้ในตู้ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ เลี้ยงให้ใส่ให้ให้ใหญ่สัก เกือบเกือบสองนิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงตู้สี่สิบแปดนะครับ